แต่ละสีเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ตามลำดับคิวของตัวเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเชิญทีมสันทนาการประจำที่อยู่แต่ละสีนะคะ สร้างความคึกคักนะคะร้องเพลงนะคะ หรือส่งให้เชียร์ลีดเดอร์แล้วก็ทีมของตัวเองนะคะ สนุกสนานขึ้นมาในระหว่างที่เราเดินพาเหรดนะคะ
อ่ะพร้อมแล้วคนแรกของสีตั้งแถวได้เลยค่ะ ตั้งแถวไว้หน้าหน้าเต็นท์ของตัวเองนะคะ
อ่า
แล้วก็ค่อยทยอยกันเดินออกมานะคะ มีเวลาสองนาทีเท่านั้นนะคะ อยากจะโชว์อะไรโชว์ได้เต็มที่เลยนะคะ โอ้โห เรามี
ขอเสียงปรบมือให้กับ
เดินเข้าเวทีค่ะสองนาที
สีเหลืองเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลืองเลยค่ะ
อ่ะค่ะขอเสียงปรบมือสีเหลืองพร้อมยังคะพร้อมยังคะโอเคตบมือให้สีเหลืองด้วยค่ะ ทีมต่อไปนะคะได้แก่อ๋อโชว์ต่อโชว์ต่อ
แม่สีสีแดงมาก็เหมือนตัดอนาคต ยังไงไม่รู้นะคะ
โวยวายมาก็โวยวายเลยนะคะ มา
ขอเสียงปรบมือให้กับสีเหลือง